ลุงใจกล้าสวัสดีครับ น้องหยาสวัสดี พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ใครตื่นมาก็ได้ชมนะครับ พี่หนุ่มสวัสดีครับพี่หนุ่ม เทพบุตรสวัสดีครับ พี่รับขาวสวัสดีครับ มาร์คคุงสวัสดี นี่คือทะเลหมอกอัยเยอร์เวงครับ พี่นันยังไม่นอนเหรอพี่นัน พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะใครตื่นมาทันก็ได้ชมนะ ตรงสกายวอล์กตรงนั้นไปไม่ได้เนี่ยคนเยอะเขาจำกัดคนนะก็เลยขึ้นมาชั้น4ชั้น5มันจะถ่ายง่ายกว่า หาชมยากนะครับ ใครตื่นมาชมนี่ถือว่าโชคดีนะครับ พี่โรสสวัสดี พี่เงาะพี่เงาะเห็นอะไรไหมพี่เงาะ ข้างล่างทักทายกันไปนะครับผมเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียว คอมเมนต์มันไหลผมมองไม่ทันนะครับ วันนี้ยังถือว่าหมอกน้อยนะครับ ปกติผมเคยมาแล้วหมอกมันจะขึ้นมาจนถึง ตรงสกายวอล์กตรง กระจกที่เดินนะครับ แต่วันนี้มันอยู่ต่ำนะ ก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่มันก็ถือว่าเยอะนะสำหรับฤดูนี้ที่มันไม่ใช่ฤดูหนาว แล้วมันมีหมอกได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว วันนี้นักท่องเที่ยวก็ ถือว่าไม่เยอะนะเท่านี้ถือว่าไม่เยอะเพราะปกติผมมามัน คนจะเยอะกว่านี้มาก พระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว พี่นันมา บ่าวศักดิ์สวัสดีครับ ออน วันนี้ขาเลาะไปเลาะไหน นี่ตั้งใจมาเลยนะเนี่ยตื่นตั้งแต่ตี 4แล้วเนี่ย มาร์คคุงต้องชมจนจบนะ รบกวนเวลาไม่นาน แชร์ไปได้นะคนอยู่ญี่ปุ่น นู่นสกายวอล์ก ตรงกระจก เขาจำกัดคนแล้วผมลงไปไม่ได้ไงมันต้องรอคิวเดี๋ยวหมอกมันจะจาง ผมก็เลยขึ้นมาชั้นบนสุด มันยังขึ้นไปได้อีกนะ แต่ผมกลัวหมอกมันจะจางผมก็เลยรีบ ถ่ายทอดสดก่อน ไอ้เงาะสุดยอดเลยไอ้เงาะ 4 โมงเย็นเจอกันนะครับไอ้เงาะ น้องวิมาแล้วน้องวิ ฝากดูแลเพื่อนข้างล่างหน่อยนะ พี่เอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวไม่เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์มันไหลเวลาถ่ายทอดของ YouTube ตั้งใจจะให้ชมพระอาทิตย์ขึ้น มาทันพอดีเลยอ่ะหวุดหวิดพอดี มันต้องมารอรถขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งไงเป็นรถสองแถวอ่ะ แล้วทีนี้รถสองแถวถ้าไม่เต็มเขาก็จะไม่ขึ้นเนี่ย ทีนี้เราก็กลัวว่าพระอาทิตย์มันจะขึ้นก่อนจะไม่ได้ฉากนี้ไง แต่นี้ถือว่า โชคดีโชคดี นี่ด้านหลังนะด้านหลังที่ว่า ด้านหลังก็มีหมอกนะ อากีอากีสวัสดีครับ สู้ออสเตรเลียได้ไหมอากี ฉากนี้สู้ได้ไหม
ใช่ พระอาทิตย์เราไม่เป็นดวงแดงอย่าง
ผ่านมา7 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่15 นาทีนะใครทันก็ทันนะใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอา ไม่รบกวนเวลาเพื่อนๆ ออนสวัสดี เนยสวัสดีครับ พี่หนุ่ยนี่มาคนแรกๆเลยพี่หนุ่ยได้เห็นของดีนะ
ดีครับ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  ธรรมชาติดีธรรมชาติดี แสงด้วยโอเค ธรรมชาติธรรมชาติสวยสวยสวยครับ
แม่ซิมแม่ซิมสวัสดี
สบายสบายครับไปนั่นนิดนึง
ชัดกันหรือยังเดี๋ยวผมจะขึ้นพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ อันนี้ก็น่าจะอยู่ชั้น4ชั้น3นะเป็นชั้นที่เขาเดินสกายวอล์กกันเดี๋ยวผมจะพาขึ้นชั้น4นะ รอดูรอดูนะผมเดินหน่อย ลมแรงนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เผื่อได้เห็นบรรยากาศ location ที่แตกต่างกันออกไป อันนี้เป็นด้านหลังของสกายวอล์กนะหมอกกำลังวิ่งนะครับ ครับหมอกกำลังวิ่ง อันนี้ด้านหลังนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านหน้าสกายวอล์ก นี่ด้านหลังกำลังจะเดินขึ้นอีกชั้นหนึ่ง
หมอกเหรอ เออไปเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่คือด้านหลังครับวิวด้านหลัง ลมแรงครับเพราะว่ามันอยู่ชั้นบนแล้ววิชั้น4ชั้น5แล้ว พี่เดินขึ้นมานี่ ถ้าร่างกายไม่ดีนี่ มีสิทธิ์นะตะคริวขึ้น เอาชั้น5แล้วครับ โอ้ ชั้นนี้เห็นหมอกวิ่งเลย หอบแล้วหอบแล้ว มันต้องหอบบ้างนะเพราะว่ามันนี่คือชั้น5แล้วนะมันสูงแล้วนะพี่นะ ก็ถือว่าโชคดีนะวันนี้ก็คือมาเจอสภาพอากาศที่ดี ปกติมาเบตงอ่ะคือฝนมันจะตกบ่อย โอกาสที่จะได้เห็นแบบนี้มันมีน้อย ก็เลยเลือกถ่ายทอดสดดีกว่า ขอบคุณ17ล้านดวงใจนะครับ16เลิฟ อีกแค่5นาทีผมก็จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ ใครตื่นทันก็ได้ชมใครตื่นไม่ทันก็ไม่ได้ชมนะครับ น้องเทเลสวัสดีครับข้าวแช่แม่น้องเทเลครับ ครูเทพสวัสดีครับครูเทพ ครูเทพเห็นอะไรไหม หมอกกำลังวิ่งเลยครับลมพัดด้านบน จุดนี้หมอกวิ่งแล้วครับหมอกวิ่งแล้ว เนยสวัสดีคนพเนจรสวัสดีครับ ครูเทพเลิฟๆครับครูเทพ หมอกมาแล้วมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ หมอกมาแล้ว เมื่อกี้นี้ยังเห็นข้างล่างอยู่เลยนี่หมอกจริงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมหมอกจริงนะมองไม่เห็นอะไรแล้ว ดูสิ เปียกี <laughs> อีก3 นาทีนะใครชมก็ชมนะครับ วสันต์สวัสดีครับ คนปณีจร นี่ชั้นสุดแล้วนะสูงสุดแล้วชั้นนี้ที่ผมขึ้นมา ชั้นที่เป็นสกายวอล์กที่กระจกนะผมเข้าไปต่อแถวไม่ได้อะมันจะช้า ผมก็เลยไม่เข้าอ๋อมันเปลี่ยนรุ่นเข้าไปเดินสกายวอล์กแล้วครับ ในรุ่นรอบที่แล้วอ่ะเขาออกมา แล้วรอบใหม่ก็จะเข้าไป ซึ่งผมมองว่ามันเสียเวลาครับ มันก็กระจกมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะนิดเดียวเห็นไหมครับนั่นคือปลายของ จะงอยที่ยื่นออกไปครับมันเป็นกระจกอยู่แค่ไม่กี่เมตรอ่ะ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ตื่นเต้นสำหรับผมนะเพราะผมเคยไปเดิน กระจกที่จางเจียเจี้ยมันยาวกว่านี้ ผมก็เลยเลือกมุมบนดีกว่า ภาษาเกาหลีสวัสดีครับ เนยสวัสดีครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ขึ้นเต็มดวงนะครับ กล้องปกติมันจะถ่ายย้อนแสง ไม่ได้นะครับหลายคนจะถามผมว่าแล้ว ทำไมแบบกล้องที่ผมใช้มันถ่ายย้อนแสงได้ ก็ผมเคยบอกไปแล้วว่ากล้องนี้เป็น กล้องตัว iPhone 13 นะครับ มันค่อนข้างจะ support เรื่องแสงเรื่อง อะไรความละเอียดมันดีมากครับ แนะนำเลยถ้าเป็นผมใช้ตัวเดิมเป็นซัมซุง ถ่ายไม่ได้มันจะมืดไปเลยครับ แต่นี่คือ นี่ ภาพจริงเนี่ยคือแสงมันแยงตาแล้วนะ คือผมมองพระอาทิตย์ไม่ได้แล้วนะ ผมต้องมามองผ่านกล้องของ iPhone เนี่ย ความหนาของหมอกก็อยู่ปานกลางเพราะว่าผมเคยเจอหนากว่านี้ครับ หนาเกือบถึง ตัวพื้นเลยอ่ะตัวที่เรายืนนะครับ ความหนาขาวๆหนาๆเนี่ยนกน้อยสวัสดี ขอบคุณครับ18 ล้านดวงใจ กับ23 love เดี๋ยวจะให้ดูอีก1 นาทีนะครับ เพราะว่าผมต้องไปเก็บภาพ เพื่อไปทำคลิปต่อครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ภาพ ไลฟ์สดเอาคร่าวๆก่อน ถ้าป้าไก่สวัสดีครับถ้าใครอยากชม คลิปเต็มก็รอนะครับ ผมถ่าย คลิปไว้เกิน30เรื่องราวแล้วนะครับผมตัดไม่ทัน เพราะว่าผมต้องทำงานด้วยแล้วก็ ต้องตัด คลิปลงคลิปด้วย ทำคอนเทนต์ด้วยมันจะช้าผมก็จะถ่ายเก็บไว้ก่อน แต่ กรณีของอัยเยอร์เวงนี่ต้องถ่ายทอดสดไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดอะ หาชมได้ยาก ตอนนี้ทัวร์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค รอดูคลิปนะ นกน้อย รอดูคลิปเต็ม ตอนนี้ก็ 15-16 นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไง ก็ไว้เจอกัน ไลฟ์สด รอบหน้า ทุกครั้งที่ผมจะไลฟ์สด ผมจะเลือกที่ความสวยงามแล้วก็หาชมยากนะครับผมถึงจะไลฟ์เข้าไป เพราะว่าไม่อยากรบกวนเวลาเพื่อนๆมาก เพราะทุกคนก็ต้องปฏิบัติภารกิจทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คนเริ่มเยอะแล้วทัวร์ขึ้นมา ยังไงก็วันนี้ขอจบรายงานสดเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ แล้วไงเจอกัน ในคลิปเต็ม สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ